สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยลงมาทดสอบบริเวณ 3,350 เหรียญ โดยราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันในทิศทางขาลงต่อเนื่อง จากข่าวที่สหรัฐอาจตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับอิสราเอลโจมตีอิหร่าน ซึ่งทำให้อิสราเอลได้เปรียบในสงครามค่อนข้างมาก และตลาดต่างคาดการณ์ว่าถ้าสหรัฐเข้าร่วมสงครามน่าจะสามารถจบได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความไม่แน่นอนของราคาทองคำ โดยราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบ และค่อนข้างเป็น sideway down ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยองค์รวมไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่นัก โดยเศรษฐกิจสหรัฐยังคงชะลอตัวอย่างช้า ด้านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี อยู่ที่ระดับ 4.391% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 2 ปี อยู่ที่ระดับ 3.927% โดยในส่วนต่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปีมากกว่า 2 ปี เท่ากับ 0.46% ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 98.87 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 98.75 ถึง 99.5 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 98.60 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ระดับ 32.79 บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำในระยะสั้นดูเป็น sideway down โดยทดสอบบริเวณ 3,350 เหรียญ และมีแนวรับสำคัญด้านล่างอยู่ที่ระดับ 3,290 เหรียญ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดเดิมเมื่อครั้งก่อน ซึ่งหากราคาทองคำไม่สามารถทำจุดต่ำสุดใหม่ จะวิเคราะห์ได้ว่าภาพรวมราคาทองคำยังคงรักษารูปแบบขาขึ้นได้อยู่ โดยราคาทองคำยังคงต้องหาปัจจัยใหม่ๆ ที่จะส่งเสริมการปรับตัวขึ้นในรอบถัดไป แต่สภาวะภาพรวมทางเทคนิคยังคงเป็นการสะสมพลังแถวบริเวณ 3,300 ถึง 3,400 เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 3,345 เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ 3,390 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,355 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,400 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,365 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,410 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 51,700 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 52,300 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,345 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,325 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,390 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,410 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ